สวัสดีครับ ในวันนี้เราจะมาย้ายโปรเจกต์ที่ตัดต่ออยู่บน iPad เพื่อไปทำงานต่อที่เครื่องคอมพิวเตอร์กันครับ และที่เห็นนี้คือโปรเจกต์ที่ผมตัดต่ออยู่บน iPad เดี๋ยวเราจะ Export โปรเจกต์ซึ่งวิธีการ Export เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด สอง แบบครับ แบบแรกก็คือ Export เฉพาะตัวโปรเจกต์อย่างเดียว แล้วก็ไม่เอาตัว Media File ไปด้วย ส่วนแบบที่ สอง ก็คือการ Export โปรเจกต์แล้วก็เอา Media File นั้นไปด้วยสำหรับความแตกต่างของการ Export ทั้ง สอง แบบนี้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้กดเข้าไปดูนะครับสำหรับวิธีการทำนะครับ ให้ไปที่รูปบ้านมุมขวาล่าง ให้กดเข้าไปเลยครับ เราก็จะได้หน้าต่าง Project Library ขึ้นมา ต่อไปให้ไปหาโปรเจกต์ที่เราจะ Export ออกไปนะครับ ให้คลิกค้างที่โปรเจกต์นั้นครับ หลังจากนั้นก็ให้เลือกไปที่ Export Project Archive ครับ โปรแกรมมันก็จะถามที่ที่จะให้เราเซฟโปรเจกต์อันนี้ไว้ ซึ่งเราสามารถ Export โปรเจกต์นี้ไปเก็บไว้ใน iPad โดยตรง หรือว่าจะเอาไปเก็บไว้ที่ external เอส เอส ดี ก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมจะ Export แล้วก็เก็บไว้ในเครื่องก่อนครับ ผมก็จะไปคลิกตรงที่ on my iPad ครับ แล้วก็เลือกไปยังโฟลเดอร์ที่ต้องการครับ หลังจากนั้นก็ให้ไปกดตรงที่เขียนว่า Open ที่มุมขวาบนตรงนี้ครับ เราก็จะได้หน้าต่างขึ้นมาหนึ่งอัน ซึ่งตรงนี้มันจะถามว่าในโปรเจกต์นี้เราอยากที่จะเอาอะไรไปด้วย ซึ่งผมก็จะติ๊กถูกเอาแค่ Media File ไว้นะครับ หลังจากนั้นก็กดโอเคเลยครับ โอเค ตอนนี้โปรเจกต์ถูกเซฟออกมาไว้ที่ iPad เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูไฟล์ที่เราเซฟไว้ครับ เราก็จะเห็นโปรเจกต์ที่เป็น .dra ตรงนี้ครับ ซึ่งไฟล์นี้เราสามารถอัปโหลดขึ้นคลาวด์หรือจะก๊อปผ่าน external เอส เอส ดี เพื่อไปต่อที่เครื่องคอมก็ได้ครับ แล้วผมก็จะก๊อปไฟล์นี้ไปใส่ที่ external เอส เอส ดี ครับ ต่อไปครับ ตอนนี้ให้มาที่คอมพิวเตอร์ครับ ให้เปิดโปรแกรมขึ้นมา เราจะเจอหน้าต่าง Project Library อยู่แบบนี้นะครับ ให้มาตรงพื้นที่ว่างๆ ตรงนี้ครับ คลิกขวาหนึ่งทีครับ แล้วก็เลือกไปที่เมนู Restore Project Archive ครับ หลังจากนั้นก็ให้เลือกไปยัง external เอส เอส ดี ที่เราก๊อปไฟล์โปรเจกต์มาเมื่อกี้ครับ แล้วก็คลิกที่โปรเจกต์อันนี้ครับ หลังจากนั้นก็กด Open ครับ เราก็จะได้โปรเจกต์ที่ตัดอยู่บน iPad มาอยู่ในคอมแล้วแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเช็คดูครับว่าโปรเจกต์นี้ทำงานได้หรือเปล่า ผมก็จะดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อเปิดโปรเจกต์ครับ เดี๋ยวผมจะลอง playback ดูนะครับ โอเคครับ สรุปว่าเราสามารถย้ายโปรเจกต์ที่ทำอยู่บน iPad มาทำต่อที่เครื่องคอมพิวเตอร์ได้เลย และเพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปการสอนใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ